มาวันนี้เราไปเจอคำคมอีกแล้วครับผมมามาฟังกัน อันนี้ได้มาจากเพจสมองไหลนะครับผมก็เป็นคนชอบติดตามพวกเกี่ยวกับการเงิน การค้าการลงทุนอะไรพวกนี้เนาะเลยก็เลยแบบในช่องของเขาก็ก็จะมีโพสต์เรียกโพสต์ตัวอักษรให้เราได้อ่านครับมาเดี๋ยวผมไปอ่านให้ฟังเนาะถ้าอยากได้สิ่งใด อย่าเอาแต่แบมือขอ แต่จงรู้จักให้ผู้อื่นก่อนเสมอ อย่าขอเงิน แต่จงขอทำงาน อย่าขอซื้อ แต่จงขอให้ประโยชน์ เพราะผู้คนพร้อมจะให้กับผู้ให้เสมอ แต่จะไม่มีวันให้กับผู้ที่เอาแต่รับเป็นอย่างเดียว ดังนั้นถ้าอยากได้จงให้ก่อน ถ้าอยากมีอย่าแบมือขอ แต่จงทำงานและทำงานคำนี้มันคมจริงๆนะเวลาเราไปอ่านเจอกระทู้หรือว่าคำต่างๆเหล่านี้เรารู้สึกดีนะเราว่าเราได้เสพเสพคำที่ที่ให้พลังเนาะมันแล้วแต่แต่คนนะครับผมว่าบางครั้งอ่ะคนเราเสพอะไรที่ให้พลังพลังกายหรือพลังใจต่อตัวเองอ่ะเราก็ต้องเสพแบบนั้นนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบ wording ที่ให้แรงบันดาลใจหรือกำลังใจในการก้าวเดินหรือลงมือทำอะไรต่างๆ ก็แค่นี้ครับผมวันนี้มาเขาใหญ่ ขอบคุณครับ